มหาวิทยาลัยรังสิตจัดงานสัมมนาประจำปีการศึกษา 2555 ของสมาคมแนะแนวแห่งประเทศไทย ซึ่งงานนี้เป็นการแนะแนวครูจากโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ ให้รู้ถึงแนวทางในการบอกกับนักเรียนที่จะจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของการเข้าสู่มหาวิทยาลัย เอาเป็นว่าเราไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของงานนี้กันก่อนค่ะ
โอกาส ของประเทศไทยเนี่ยมีสูง ถ้าเผื่อว่า เราได้สร้างการศึกษาให้มันเป็นนวัตกรรมจริงๆแล้วก็ไทยเรามีจุดแข็งศักยภาพหลายด้านเมื่อเราส่งเสริมให้เด็กไทยได้เรียน ก็เขาก็จะมีคุณค่าแล้วก็เดินทางถูก ความสำคัญของอาจารย์แนะแนวเนี่ยสำคัญมากไม่ใช่แต่เพียงบอกให้ไปเรียนอะไรเท่านั้น อาจารย์แนะแนวเนี่ยมีความสำคัญต้องรอบรู้ อนาคตศาสตร์ของโลกของ ประเทศด้วยฉะนั้นก็ ไม่งั้นก็ไม่สามารถจะแนะแนวได้ถูกทางนะครับก็ได้พยายาม อธิบาย แนวคิดนั้นไป การศึกษามันคือ การสร้างภูมิปัญญา เป็นนวัตกรรมจริงๆมันไม่ใช่เป็นระเบียบแบบแผนต้องเรียนอย่างนั้นเรียนอย่างนี้ไม่ได้รูปแบบก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป
สำหรับภายในงานมีการบรรยายพิเศษจากดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตมาร่วมบรรยายในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Yeah. อยู่ใต้ฟ้า ไม่ได้มีแต่ฝน ฟ้ายังมีตะวันงดงามเบื้องบน แค่รอฝนนั้นพัดสาไป
วันนี้ผมมีความรู้สึก2ประการ ประการแรกที่สุดคือขอต้อนรับทุกท่านสู่มหาวิทยาลัยรังสิต รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ท่านมาใช้ที่นี่เป็นที่ พบปะสังสรรค์ครั้งใหญ่ของสมาคมซึ่งท่านอาจารย์ก็มาจากทั่วประเทศ เราถือว่าเราดีใจที่ได้มีเป็นส่วนหนึ่ง ของความสำเร็จความดีงาม ความโดดเด่นความสำคัญ ของงานของท่าน การศึกษาควรจะเป็นว่า เราต้องชี้แนะแนวทางเขาช่วยเหลือเขา เขาอ่อนเขาด้อยเราต้องสร้างคุณค่าที่เข้มแข็งให้กับเขา เขาจะจมน้ำลงไปเราจะต้องช่วยดึงเขาขึ้นมาให้เขาพ้นจากน้ำให้ได้ แล้วเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป การให้เด็กกู้เงินกยศเนี่ย ถึงแม้จะไม่ได้เงินคืนเลย ก็ได้กำไร ฉะนั้น การศึกษาในการลงทุนไปแล้วเนี่ย จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศ ถ้าเผื่อเราปล่อยยึดกติกายึดระเบียบยึดแนวทางที่เป็นในเชิง บังคับตามกฎหมายแบบเดิมๆที่เป็นไทยๆของเราเนี่ย เราจะไม่สามารถบรรลุ เป้าหมายทางการศึกษาได้เลย ฉะนั้นการเรียนการสอนก็คงจะต้อง ปฏิรูป ในแนวทางนี้ ซึ่ง ดึกดำบรรพ์เรามีกระดานดำ อยู่หน้าชั้น เด็กเล็กๆสมัยผมมีกระดานชนวน เขียนจดจาก บนกระดานดำลงสู่ตรงนี้ จริงๆอันนั้นก็เป็นนวัตกรรมสมัยนู้น สมัยนี้เนี่ย มันก็มีนวัตกรรมเกิดขึ้นแล้ว แต่เราอาจจะไม่ได้คิดถึงคุณค่าที่เป็นภูมิปัญญาของไทยสมัยดั้งเดิม ต่อไปนี้เราไม่ควรจะเน้นเรื่องห้องเรียนแล้ว ห้องเรียนไม่ได้จำเป็นสำหรับการศึกษา แต่ศึกษาเนี่ยศึกษาจากโลกกว้าง ศึกษาจากการหาข้อมูล หาปัญญาจากโลกกว้าง ซึ่งมีหลากหลาย
ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติทั้ง ให้ ใช้สถานที่ในการจัดกิจกรรม ซึ่งมีเพื่อนครูแนะแนว และก็บุคลากรแนะแนวทางการศึกษาทั่วประเทศได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
หลังจากไปฟังข้อมูลดีๆกันไปแล้ว เราไปถามอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆกันค่ะว่า อาจารย์ได้รับอะไรจากการแนะแนวในครั้งนี้กันบ้าง
เป็นการอภิปรายที่ใช้ระยะเวลาสั้น แต่มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ท่านได้พูดถึง การศึกษา และที่สำคัญเพิ่งจะมากระจ่างเรื่องอาเซียนนะคะ จากท่านว่า ครูแนะแนวต้องมีบทบาทตรงไหนนะคะ ที่จะนำเด็กปัจจุบันเข้าสู่อาเซียน และว่าปัจจุบันประเทศไทยเตรียมพร้อมกับอาเซียนแค่ไหนนะคะ ซึ่งฟังเหมือนง่ายแต่จริงๆในทัศนะของครูแนะแนวนะคะ ก็คงกลับไปเริ่มต้นก็อันดับแรกก่อนจะเริ่มต้นกับเด็ก เราต้องไปสร้างความเข้าใจกับคณะครู แล้วก็ฝ่ายบริหารก่อนว่าบทบาทของแนะแนวนะคะ ที่ได้มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้ข้อมูลตรงนี้ไปนะคะ ถึงจะลงสู่เด็กให้เด็กเข้าใจก่อนดังนั้นบุคลากรในโรงเรียนมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะฝ่ายบริหารค่ะที่จะจับมือร่วมกันพัฒนาเยาวชนช่วยกันค่ะ
สำหรับการแนะแนวการศึกษาให้กับนักเรียน ก็ย่อมจำเป็นอย่างมากที่จะมีอาจารย์แนะแนวที่เข้าใจและรู้ถึงความต้องการของเด็ก ว่าเด็กต้องการอะไร อยากเรียนคณะอะไร และกิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมที่ดี ที่มหาวิทยาลัยรังสิตเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของเด็กไทยในอนาคตค่ะ